เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่อง Tomนิต พารวย หายไปนานมาก ก็นะมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับแนวทางครับแนวทางนะ นานๆลงทีก็ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูหรือเปล่านะแล้วก็ต้องขอโทษขออภัย กับการหายไปครั้งนี้ จากที่มาอีกกะ ลงไปครับเพื่อมีคนดูเนาะเพื่อเพื่อมีเพื่อมีคนเข้ามาดูแนวทางบ้าง หายหน้าหายตายังจำกันได้อยู่ไหม วันนี้ก็มาลงหวยฮานอยบวกลาว ฮานอยเขาเราก็ยุดนั่นแหละครับเนาะ ก็ขอให้มันเข้าอย่างที่เราตั้งใจกันแล้วกันก็ ไม่มากันนานจังจำกันได้หรือเปล่าวันนี้ก็มาลงฮานอยทดสอบฮานอยบวกลาววันพุธที่สิบ สิงหาคม จัดไปครับสายลูดสายวิ่งวันนี้จัดไปเก้าครับลูดเก้าวิ่งเก้า จัดไปลูดเก้าวิ่งเก้า ตัวแดงครับตัวเน้น เก้าศูนย์ เก้าสี่ สองตัว เน้น เก้าศูนย์เก้าสี่จัดไปครับ สายลูดก็จัดไปเก้า เก้า จับคู่ครับ เก้าหก เก้าแปด ทวนอีกครั้งเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหกเก้าแปด ลูดเก้าวิ่งเก้านะฮานอยบวกลาวเขาฮานอยกับยุดนั่นแหละแนวทางของ Tomนิตเนาะไม่ได้มานานดูไว้ก่อนครับถ้าใครเข้ามาดูเนาะ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับเก้ากับสี่วันนี้สี่จับคู่ สี่ศูนย์ สี่หก
ทำไมอ่ะ
สี่แปดครับ สี่ศูนย์สี่หก สี่แปด ไปต่อครับ ตัวเด่นต่อไปตัวกันครับตัวกัน ศูนย์หก ศูนย์แปด หกแปดครับ ศูนย์หก ศูนย์แปด หกแปด ตัวกันมาจัดไปครับสิบตัวเจาะสายรูดสายตัวเด่นตัวรูดจัดไป ตัวเจาะเป็นตัวเจาะหรือตัวรูดมาจับสามตัวครับ ไม่ได้ออกไปก่อนลูกเขาไม่ให้เด็กน้อยเข้ากล้อง จับสามตัว หนึ่งเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ สุดท้ายหนึ่งเก้าสี่จัดไปครับ แนวทางวันนี้แนวทางล้วนๆ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์ดูไปก่อนนานๆมาครั้งหนึ่งก็ขอโทษขออภัย สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม ลุ้นกันไปดูกันไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงเจอกันใหม่คลิปหน้า